แต่มันไม่บัฟกันใช่ไหมพี่
ไม่นะ
เราบัฟหรอก
ถามไว้ก่อนถามไว้ก่อนเผื่อแบบ
เราเราใช้ชีวิตแบบสุภาพเว้ยเพื่อน
แล้วถ้าสมมติถ้าโดนลั่นมานี่คือไง
เฮ้ยเราบัฟได้เว้ยบัฟในใจหรือบัฟกันเอง
ไม่บัฟไม่บัฟไม่บัฟ
ในใจ
ถูกเราไม่บัฟ เราเราตอบไปสั้นๆว่านายเป็นอะไรครับ อันนี้
ตายครับ
ผมไม่เข้าใจเลย
มรณะหนึ่งครับอย่างนี้ได้ปะ
มรณะหนึ่ง
มรณะหนึ่งอะ
แม่งเจอช็อตสงคราม
เอาดิเร็ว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 รีบเล่นรีบเล่น
สับให้เอาปะ
คิวคิวเล่นปืนไหนคิวข้างบน
เออช่วยช่วย
ว่าละ อย่าไอ้มึงลงมาเล่นหมดเลยอ่ะไม่มีใคร
พี่เรายัง
ไม่มึงไม่ต้องขับคิวมึงเล่นหมดเลยอ่ะดิ เปิดปืนหน่อย สวยลงแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยลงละ แล้วสู้ฮะ
โอ้ตกแล้วเด็ก
เดี๋ยวข้างหลังยิงอ่ะ
กูไม่กดจีเพื่อนพวกมึงต้องไม่ตายมึงฟังกู กูต้องตายแค่สี่คน
ปิดให้หน่อย
คิดว่าโดน
ไม่อยากกดของเลยวะเปลือง
เป็นตายเพื่อน
รถกันตายละ
จบทั้งหมด
ใครใครจบไว้อะพวกเราอะ
จบก่อนครับจบก่อนครับต้องจบก่อนนะครับพี่
ขออนุญาตย้ายวอลครับ ไม่ต้องละ ตำรวจครับ
ครับ เอามาเนี่ยเหรอ อะไรครับพี่หมอ วันนี้หน่อย
จากเล้าหมูเล้าหมูครับ
เสียงแล้วเหรอ
โอเคครับ ขออนุญาตตรวจบัตรของตัวครับ
ขออนุญาตเติมบัตรของตัวครับ
ไม่มีอะไรเชิญเชิญได้เลยครับ
เชิญครับ
เปิดประตูหน่อยครับ
ขายไข่เทอร์โบครับ
ไปขายออกไปขายเทอร์โบได้ไปขออนุญาตตรวจบัตรของตัวครับ
ขออนุญาตเติมบัตรของตัวครับ
Comeback เว้ยไอแวน
มึง welcome back กูยัง
เว้ยเพื่อนเป็นไงบ้าง ชิวๆเลยปะ
ไม่มึงต้องคุยกันก่อนนะมึงใครจะลงเล่น
หิว
พี่ใครรับเทอร์โบจีทีครับ
บ้างมึงลงไปในเวอร์สามคน
ไม่มันซับไม่ได้เพื่อนมันติดขอบ
กูรู้กูรู้แต่หมายถึงว่ามัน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 ลงไปเยอะเกินไง สมมติถ้ามึง
ไม่แต่ถ้าแบบว่าอยู่คนเดียวให้กูเล่นก็ได้นะกูมีมาเชียร์
กดสามเลย เออก็กดสามไงกดสามเล่นหนึ่งพอถ้าเจอคนอย่างนั้นอะ ไปต่อดิรอยเฮียอะไรอะ
ที่ ไม่แต่เมื่อกี้ไม่แบบว่าลงรถให้ผมเนี่ยพี่แบบ
ฮะ
ไม่งชุดพี่ซูไม่ติดไอ้เหี้ยแม่งขึ้นเออ
แบบว่า ลงลงลงรถเสิร์ฟกูอะไอแทนมึงคิดว่าไงวะแทน
ยังไงวะ
แบบแบบเอารถเอารถมาจอดลงรถอะแบบยางยังไม่แตกสักยางเลยไอ้เหี้ยรถจะไม่พังเลยลงรถต่อหน้ากูอะไอ้เหี้ยไม่ลองรถเนี่ยลงมา
ไอยู
on foot เฉย ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
แล้วเขาสวยหรือเปล่าเขาอยากให้มันขับ
รถรถรถอะไร
ไม่รู้ว่ะรถอะไรไม่รู้ แต่ใครเขาจะทำกันวะไอ้เหี้ย
ไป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 มึงมึงแข่งได้หมดลงไปคนเดียวไอ้กิวมึงหน้าที่ลงไป ไอ้เหี้ยได้เอาไปไอ้สัตว์จัดให้ไอ้เหี้ย กิวทำเหี้ยอะไรน่ะ
เอาโจแคนไง
เกิดมึงจะลงน้ำไปแล้วเมื่อกี้ ตัวมึงอะตัวมึงจะลงน้ำแล้วอะ
กูไม่เกี่ยว
เพื่อนตัวมึงจะตกหลามวะ
เออตัวมึงจะไปลงน้ำแล้วอะเมื่อกี้ กิวจะไปน้ำ
รถที่ที่หัวทองมันขับอะรถอะไรวะ
ไปไปไปสเปกเตอร์เหรอ
ไม่รู้อะผมไม่รู้อะ
ไปไปเดินไป
ที่หัวทองมันขับอะหัวทองแสกกลาง
เดินไปดิเดินไปดิ ไปไป go เพื่อน สองคนปะกูกับไอ้ไอ้ซูอยู่บนรถไปให้มึงลุย
เออ
หมดตรงเหี้ยหมดตรง
จบไปเดี๋ยวเฮียปูนอะเอาเลย พวกมึงฟาร์มไปเลยชิวๆไอ้เฮียไม่อยากได้ปูนเดี๋ยวกูเอาให้ คิวที่อยากกลับมาขึ้นรถนะไวกว่า มาเว้ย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 ไม่เห็นพวกเราเว้ยไม่เห็นพวกเราเว้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
อ่ะ
อ่ะ
กึกกึ
ต้องให้ยางกันปะ
คือเป็นแล้วก็กรอ่
มูสแม
อันนี้
เอ๊ะเดี๋ยวผมพูดดิบอกเฮ้ยกูกู
อันนี้อันนี้กูขับมาจะขายยานี่โดนเลยปะ
โดนดิก็ท่าเรือล่างอะพี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แท้เดี๋ยวมึงพูดดิเอ้ยกลัวกลัวปูนไปเก็บหมดแล้วปล่อยแจกเลยแจกเลยกลัวปูนไปกินหมดแล้วเฮ้ย
กูว่าเรากูว่าเราต้องรีบลงไปแคนว่ะ
ให้ไกลรถมันก่อน
อะ
ไอ้คนเดียวนะฟังกูนะสมมติถ้ามันเยอะคนเดียวนะ
ไอไอกิวนะ
คิวนะคิว
ไอ
เออกูเอง
นะคิวมึงเล่นนะคิว
กิวมึงลงไปแค่นะ
พี่จอดจอดขวานะจอดขวาชิดนะ
อ่าโอเคโอเค คิว
คิวแคนแล้วก็ออก
สวยคิวป้นคิวคิวคิวป้นคิวป้นคิวป้น มึงลงไปแคนเร็ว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 มึงลงไปแคนเร็วเร็ว
ไอ้แท้ไปลงไป กูเคมาฮะ
แคน สูงลงได้ปะรีบแคนได้ปะ ก่อนนั้นมันจะมาเพื่อนเราตายไม่เป็นไรเพื่อนเราตายไม่เป็นไรฟังกู ไปไปต่อไปต่อไปต่อสู้ไปต่อ ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว
ผมขึ้นผมขึ้นผมขึ้นผมมีของไปเที่ยวคน <laughs> กูวางบ้านกูมีการโจกแคนก่อนด้วยอะกูเอากูไม่ให้แม่งแม้แต่กองเดียวอะ
มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เนี่ยเนี่ย คันเนี้ยคันเนี้ยคันเนี้ยรถอะไรวะคันเนี้ยคันเนี้ย
เออเราดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
รถมันรถมันรถมัน
สเปกเตอร์สเปกเตอร์
ไม่ฟังกูมาได้แค่สามกองมึงได้ของมันมาคิวฟังกูพี่ไอ้น้องน้องพี่
รถแก๊งมันใช่ป่ะรถแก๊งมันใช่ป่ะ
คิวน้องพี่มึงได้ของมัน
เฮ้ย ชิวชิวชิว
ขอไว้คิว
ของได้ของ
ไอคิวลงน้ำไอ้แค่คิวถ้ามีแบบพิบลง แตกแตกแตกหน้าแตก
โคตรรับกระสุนมันหนึ่งกูไม่ไหวแล้วกูอยากยิงมากเลยเนี่ย
โอ้ยตาม
โฟกัสขับเลยพี่ ชิวเพื่อนขับอะยิงยางฮะไปพี่โซ่ฮะ เฮ้ยกูนึกว่าตำรวจ
โอ้โหไอ้เหี้ย กูตกแล้วเพื่อนไปเลย
ลนลนลนคนขับรถแล้ว
เหี้ยยางแตก
ฆ่าเลย
เอาดิสัตว์ กูกระจีมาก่อนเพื่อนกูตายตรงนี้นะ ไอ้แม่ช่วยด้วยน้องชาย
ตายตายตาย
คนนึงคนนึงไป ครับเสือใบ
ไอ้เหี้ยบานี่ไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยชาร์จเหรอ
ช่วยไปหน่อยได้ไหม หมดเลยอ่ะ ต้องช่วยพี่แวนต้องช่วยพี่แวน พี่พี่พี่ช่วยพี่สวยหน่อย แต่พี่แวนมันล็อกรถ แดงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แดงแม่งเลยกันเขีย
ไม่มึงชุบกลับกันยังไงอะเพื่อน
ท้ายหมด
โหลแล้วมึงกลับกันยังไง ปัญญาอ่อนเหรอวะ
รถพังปะ
มันไม่ได้น้อง
เอาก็นึก
เออ
รถมันจมน้ำเหรอใช่ไหม
เออ
คนนึง
แดงผมแดงผมผมยังผมยังไม่ได้เติมอะไรเลย
เราก็ได้มั้งเพื่อน
แทงมาเลยก็ได้แทงกันนะ
เลยไอ้เหี้ยแทงลงก็แทงเลย
กลับมาอีกครั้ง
พี่แวนเจออะไรเลยหน้านี้
เฮ้ยมึงอยู่ไหนอยู่
กูเป็นคนปล้นแต่แท้กูล่วงไอ้เหี้ย กูเซ็งตัวเองชิบหายแล้วกูล่วงแบบล่วงเลยไม่มีหน้าส้มให้กูมีคาดหวังเลยอะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยรถก็วิ่งอยู่สองร้อยกว่าแม่งกูยังหล่น
เออหล่นได้ไงวะกิว
หล่นแบบหล่นไปเลยไม่มีส้มแล้วหล่นเลยไอ้เหี้ยหล่นไปเลย ไม่น่ากูไม่น่าลืมคาดเข็มขัดนะอันนี้ไอ้เหี้ยตกแบบให้แม่งกระทืบอะไอ้เหี้ย แม่งจอดรถกระทืบกูฟรีอะ
เรียบร้อยจ้า
งานนี้ยังไม่จบเว้ยฟังกู
แล้วคนตกเป็นคนมีของปวดหัว เหี้ย
ไม่ตอนแรกตอนแรกกูกะจะลงน้ำไปแล้วนะไอ้เหี้ย ไปกันต่อ
มันนิดเดียวเองมันมีตังค์แค่หกร้อยเอดีสามอันเอง
หรอเออไม่เป็นไรหรอกน้องเราเรามาฟรีอยู่แล้วน้องเราแค่เราแค่แคนแคนไม่ให้มันจบ
ไม่ได้ไม่เสียเหี้ยเลยเลยนะเอาจริงๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามันเสียเวลาน่ะมันถ้ามันอยู่เยอะขนาดนั้นแล้วมันไม่ทำเหี้ยอะไร
เออ คิดว่าจะมาตัดค่าพาวค่าหมอกกูนี่ คือกูกูคงไม่ได้จนขนาดนั้นที่จะมาคิดอะไรเรื่องแบบนี้ปะวะไอ้เหี้ย
มีแทมดาปะช่วยหน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวไปช่วยแบบ
แต่ก็ก็ได้อยู่นะสี่ vs ยี่สิบอ่ะเฮีย
ไม่มึงฟังกูนะเราเราคล้ายๆแบบว่าเป็นโลโจรด้วยแต่เราไม่ใช่โจรเพื่อนฟังกู เราไม่มีอะไรที่เสีย
สี่ vs สิบกว่ามันก็แบบคุ้มอยู่นะ
เอาชิล
ได้ระแวงอ่ะพอได้ระแวง
แต่มันเสือกยิงถูกคนเนาะไอกิวเนาะ
ไปก็
เออ
ก็เรื่องกูใส่สมบัติ
หล่น ไม่มีอะไรไอ้เหี้ยของเล็กน้อยไอ้เหี้ย ตังหกร้อย
มันที่แคนไปคุ้มกว่าอีก
ไอ้เฮีย
เดี๋ยวไปแลกเกาะว่ะเชี่ยต้องไปแลกพ่อค้า
เฮ้ย กระจกแตกวะน่ะโซ
ไม่แตกเพื่อน
เฮ้ยถึงถึงรูปแล้วหมดแล้วปะ
รถคันนี้มันไม่แตกเนี่ย
มึงจดมึงจดเวลาไว้ไหนแล้วปะ ถึงรูปไหนแล้ววะตอนนี้
น่าจะเล้าหมูพี่เพราะว่าอันแรก
อะไรนะ
หรือลงไหลวะ
ต้องไหลก่อนเปล่า
ลงไหลเล้าหมูลงไหลเล้าแคนหมดเลยเพราะมันมาไม่ทัน
ถ้าเราขึ้นไม่ได้ก็คือไม่ต้องจกอ่ะตัวฟังกูนะ เราไม่รอดแน่นอน
แต่เฮียตึกห้าเราก็คือไปจบนะ
แต่ไม่
เอ้า
เอาดิยิงดิ
พี่ซูพี่ซู
เฮ้ยมึงเดินไปไปไปแคนไปแคนคนนึงไปแคนคนนึงแล้วเล่นคนนึง
พี่ซูลง แคนผมแคนผมแคนผมแคน
ที่เหลือ โอเคโอเค
ไม่ไม่มีตำรวจแล้วไปไปไปไม่มีตำรวจแล้ว เห็นปะไม่อะไรไป
ไม่มีตำรวจ
ไม่เขาทำได้เฮียเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยตอนทำอ่ะ ไม่ได้
พี่แวนปลดล็อกแล้วนะ ไม่มีหลวดแล้วนะบอกก่อน
สู้ สู้
สู้
โอ้ย
สู้
ภัยพิบัติกำลังมามาแล้ว
ขึ้นไม่ได้
Let's go bro
อีส
สู้
ู
สู้ค่ะ
เอ้า เยซูจีแดงหรือไปเลยเหรอ
เสียงกำลังพลไม่
<laughs>
สู้
ซิ่งเหรอไอ้ยานี่ซิ่งกันเหรอ
สู้ค่ะ
สุดเลยสัตว์ซูกดปึ๊บไปเลยที่อ่ะไม่ได้จีดำด้วย
เพื่อนนะพี่อาสามร้อยอ่ะ
หน้าหน้าเขียว บาเดบูโดบาบูเดบูดู บาเดบูเดบูเด
เฮ้ยมันดูสนุกเนอะ
เดเดเบโรบอยยอยยอยบอยยอยยอย
เฮ้ยมันดูสนุกอ่ะไอคิว
เชี่ย ดูดูมันน่ะไอ้เหี้ยดูได้ซ้อมมือไอ้เหี้ยดูแบบว่าเชี่ยโคตรเหมือนหนีตำรวจอะหลุดโคตรง่ายอะไอ้เหี้ยมึงอย่าว่า
แม่ง feel story อ่ะ
story เลยเหมือนหนีตำรวจอะแบบหนีหนีอาสามสองตำรวจอะหลุดง่ายชาติไอ้เหี้ย
อาสามสองลวด
ไอ้เหี้ยควายติดปีกไอ้เหี้ย
เหี้ยเหมือนพวกขับรถไม่เป็นอ่ะจริงๆนะ
ถ้าถามว่าเป็นอีกาหรือเปล่า แต่ เป็นหมา มาติดปีก
ที่ใครพูดอะไรอ่ะ ไม่ได้นะ
โดดนะนี่โดดนะไอ้กิวโดด
ไม่ถูกนะ
ไม่ได้นะ
นะ
ยังไม่ได้นะมาติด
โดดนะ
เออ
ปีกอุ๊ย
ใครพูดอะไร
ควายลอยได้อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยใครพูดอะไร เหี้ยไม่กัดไม่ปล่อยจริง
ตำรวจบอกว่าไปพวกมึงพักก่อน
เออ
กูเหนื่อยละ
เออกูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
ตำรวจบอกกูเหนื่อยละ
เออกูเหนื่อยแล้ว
รอพ่อ ไอ้ที่สภาเขาบอก เอฟ สิบสอง นี่คือเขาให้ F ตอนโดนกระทืบหรือว่า F ตอนตายนะพี่
เอฟตอนโดนกระทืบดิ
F ตอนโดนใช่ไหม
ดูตอนตามใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
โอเค